นี่คารานมาทำอะไรตอนนี้เนี่ย
เอาบา ฉันยังเจ็บอยู่นะเนี่ย ขอเข้าไปถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
แต่จะมีคนเห็นนะ เอ๊ะ
อืม
คารานมาที่นี่ในสภาพนี้ทำไมกันนะ
อืมฉันจะได้เห็นเจ้าสาวของฉันคนแรกยังไงกันเล่าเอาบา ใช่ไหม แล้วก็นะฉันมาเพื่อที่จะเอาเครื่องประดับมาให้อ่ะ อืม แต่ยังขาดไปอีกอย่างหนึ่งนะ เธอยังดูไม่เหมือนเจ้าสาวฉันเลยอ่ะ
เออ ทำไมล่ะ ไม่สวยเหรอ ชุดนี้ยังไงอะ ฉันคิดว่าเธอจะชอบมันมากเลยนะ
ฉันชอบเธอมากเลยนะ
อืม
เอาบาของฉันเนี่ย ต้องเป็นแบบนี้
หืม
รู้ไหมฉันรู้สึกยังไงกันอ่ะ ฉันอยากจะเลิกทำพิธีแล้วก็พาเธอกลับบ้านตอนนี้เลย
<laughs> คารานไปซะนะ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้โอ้
ระวัง
เอาบา
เออพี่
นี่ จะแต่งตัวให้นะ มานั่งก่อนมา
ไม่อยากจะเชื่อว่าทุกคน ยอมรับคารานกับหนูด้วย จริงๆนะ หนูไม่เคยคิดมาก่อน ว่าหนูจะได้แต่งงานกับคารานด้วยเลย พี่ พี่เป็นอะไรเหรอ ดูไม่สบายใจเลยนะ
เอาบา คือว่า
แม่ มีอะไรเหรอคะ บอกหนูมาเร็ว
เอาบา ไม่ใช่ทุกคนที่ยินดีกับแกนะ โชคชะตาได้พรากความสุขไป แล้ววันนี้ โชคชะตาของแก ก็พรากความสุขส่วนหนึ่งไปจากแก
หมายความว่ายังไงนะแม่ บอกให้ชัดเจนหน่อยสิคะ
การแต่งงานของลูกสาวจะสมบูรณ์ได้เมื่อพ่อเป็นคนทำพิธีส่งตัว แต่วันนี้แม่แก จะเป็นคนทำพิธีส่งตัว พ่อเขาจะ ไม่ยอมเข้าร่วม งานแต่งของแก แล้วก็จะไม่ทำพิธีอะไรทั้งนั้นด้วย